รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอรายการคุณค่าวิถีไทย ช่วงที่หนึ่งเปิดประตูชุมชน อากาศดีมากเลย
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการคุณค่าวิถีไทยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตำบลผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปางค่ะ
ผมคิดว่าจากการที่เราได้หาข้อมูลมานะครับ ที่ตำบลผาปังแห่งนี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจมากเป็นวิถีชีวิตซึ่งน่าจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาที่ยั่งยืนเกิดจากสิ่งที่มีอยู่เดิมครับสิ่งที่เราเรียกว่าคุณค่าวิถีไทยส่วนจะเป็นอย่างไร
ค่ะ
เดี๋ยวหนูไมค์กับคุณอาก็ต้องแยกกันนะ
แยกกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม้นะคะจะไปตามชุมชนค่ะ จะไปหาชาวบ้านนะคะ ว่าที่นี่มีวิถีชีวิตยังไงบ้าง
แต่คุณอาจะไปพบบุคคลสำคัญท่านหนึ่งเป็นบุคคลที่น่าสนใจมากตามพวกเราไปนะครับ
สัปดาห์นี้รายการคุณค่าวิถีไทย พาคุณผู้ชมมาเปิดประตูชุมชนบ้านผาปัง ตำบลผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปางกันค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนเล็กๆ ที่ตั้งท่ามกลางหุบเขา ซึ่งได้นำต้นทุนชุมชนมาพัฒนาเป็นชุมชนท่องเที่ยววิถีชุมชนที่รักโลกและรักสุขภาพ มีทั้งคุณค่าและมูลค่า ไปคุยกับอาจารย์รังสฤษฎิ์คุณชัยมัง
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มคนเหนือเฉียงเหนือแต่บางบางประวัติศาสตร์เขาบอกว่ากลุ่มนี้มาจากลัวอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นดั้งเดิมสมัยเมืองสังขเตินศรีสัชนาลัยกับเมืองเมืองศรีสัชนาลัยกับกลุ่มคุยคล้ายๆกันนะศรีสัชนาลัยกับเมืองเถินทั้งเถินนี่เป็นเขาเรียกว่าเมืองสังขเติน พันห้าร้อยปีอายุเมืองเก่าตำบลหนึ่งเนี่ยปกติเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งเขามีคนเป็นพันคน แต่อันนี้ห้าหมู่บ้านนี้มีพันคนเก้าร้อยแปดสิบคน สี่ร้อยแปดสิบหกหลังคา
ผาปังกลางตั้งอยู่เลขที่สองตำบลหมู่สามตำบลผาปังอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางเป็นวัด อันนี้จากตำนานเล่าไว้ได้อพยพมาจากวัดผาปังหลวงเนื่องจากเกิดอุทกภัยจากนั้นก็เลยได้ บวกกับการที่บ้านขยายออกมาครับเสร็จแล้วก็เลยมาตั้งรบฐานเพื่อจะไปทำบุญที่วัดเดิมก็คือวัดผาปังหลวงครับมันมันยากครับเดินทางสัญจรยากก็เลยจากนั้นก็มาตั้งวัดใหม่ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ร้อยกว่าปี ตอนนี้วัดผาปังกลางได้ มีแนวคิด ในการที่จะพัฒนา ไปในรูปแบบของนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ
ทุนที่เราขับเคลื่อนก็จะมีทุนอยู่สามก้อนทุนคน มันต้องขับเคลื่อนด้วยคน คนคือปัจจัยศูนย์กลางทุกอย่าง ฉะนั้นเราต้องสร้างคนขึ้นมาก่อน พัฒนาคนเหล่านี้ขึ้นให้มีศักยภาพให้ได้ก่อนเสร็จแล้วละอีกทุนอีกก้อนหนึ่งที่เราต้องพัฒนาคือทุนทรัพยากรฐานชีวภาพที่มีท้องถิ่นนี้เราจะทำยังไง และอีกทุนอีกก้อนหนึ่งก็คือทุนก้อนที่เป็นการขอการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอก ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐวิสาหกิจเอกชนนะครับ สามทุนสามก้อนมันต้องขับเคลื่อนไปด้วยกันเป็นระบบเราก็เลยมาออกแบบ ออกแบบตำบลเราใหม่ ตำบลเราก็ตั้งนิยามของเราคือตำบลสุขภาพดีมีตังยั่งยืน สาม สาม สามข้อเนี่ยเราต้องเปลี่ยนภาระที่มันมีอยู่ทั้งหมดเนี่ยให้เป็นพลังให้ได้ เราต้องเปลี่ยนหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยเปลี่ยนใหม่ให้เป็นหน้าธรรมไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าธรรมคิดใหม่ เปลี่ยนกิจกรรมการสนับสนุนทั้งหลายเนี่ยให้เป็นกิจการไม่ใช่กิจกรรมกิจกรรมมันชั่วคราวกิจการมันยั่งยืน อันนี้คือสิ่งเปลี่ยนภาระเป็นพลังเปลี่ยนหน้าที่เป็นหน้าธรรมเปลี่ยนกิจกรรมเป็นกิจการการที่บอกว่าจะตอบโจทย์ยั่งยืนในโลกอนาคตเนี่ยคนครับ ไม่ใช่เทคโนโลยีไม่ใช่ทรัพยากรฐานชีวภาพ มันจะยั่งยืนไม่ยั่งยืนอยู่ที่คนฉะนั้นผมให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนมากที่สุด
ช่วงที่สองต้นทุนชุมชน
นี่แหละสิ่งที่เรา เราค้นพบ ไม้ไผ่คือต้นทุนทางทรัพยากรทุกอย่างไม้ไผ่เป็นอาหาร ไม้ไผ่เป็นเครื่องนุ่งห่มไม้ไผ่เป็นที่อยู่อาศัยไม้ไผ่เป็นยารักษาโรคไม้ไผ่เป็นพลังงานมันตอบมันกลายเป็นเศรษฐกิจหมุนเวียนทุกอย่างเราจะขับเคลื่อนมันสู่กระบวนการยังไงทุกวันนี้เราก็เลยเอาอีกอันหนึ่งมาพัฒนาเป็นพลังงานก็คือถ่าน ถ่านเนี่ยที่ชาวบ้านเผาทั่วไปเนี่ย มันเป็นถ่านที่มียังมี คาร์บอนมอนอกไซด์มีตัว โอ มี คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์เยอะอยู่ เราก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าใจมิติวิทยาศาสตร์ เอา โอ ทู เอา โอ ตัว โอ ออกไป อีพ่อแต่ผมไม่ใช่สอนนะที่บ้านเนี่ย อย่าเอาภูมิปัญญาไปสอนคนแก่ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูนวัตกรรมการผลิตถ่านเราก็จะเห็นเด็กดอยแก้ว เขาอยู่ที่นั่น เขาฝึกฝึกเสร็จแล้วเขาก็อย่าไปทำบ้านเขา เราต้องสร้างคนนี้ขึ้นมาก่อน มันจะเป็นกิจการได้นะครับฉะนั้นที่นี่เลยเป็นที่ฝึกของหลายๆหมู่บ้าน
อาจารย์มันพิเศษยังไงที่อาจารย์ทำอยู่เนี่ย
นี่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 เขาเนี่ย
ฮะ
เขาวันนี้ไอ้เผาแบบนี้เขาเรียกว่าอบ
อบ
อบสุญญากาศที่อุณหภูมิต่ำแต่การอบณวันนี้มันก็ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆวันนี้ วิธีการแบบนี้คนรุ่นใหม่เผาถ้าเราถ้าเราถ้าเราเผาถ่านทั่วไปเนี่ยชาวบ้านคนแก่คนเฒ่าก็บอกโอ้ยเผาเยอะ
ใช่
ไม่ได้ผลหรอก นะครับแต่วันนี้เราทำให้เห็น นี่เมืองฟ้า เมืองฟ้านี่มาจากไหน
มาจากไหนเนี่ยน้อง
ดอยเต่าครับ
ดอยเตา
ดอยเต่า
ครับ อยู่บนดอยครับ
แล้วมามาอยู่กับอาจารย์กี่ปีแล้วเนี่ย
นานแล้วครับ
โอ้โหสุดยอด
ปีสองปีแล้วครับ
โอ้อาจารย์นี่ต้องขอบคุณอาจารย์นะอาจารย์สามารถนอกจากชุมชนตัวเองแล้วอาจารย์ยังต่อยอดชุมชนใกล้เคียง
วันนี้เขาเผาถ่านแล้วเข้าไปทำอะไรมีแก๊สใช้ถังเท่าไหร่ทุกวันนี้ แปดร้อยหกร้อยแปดร้อย
แบกขึ้นไปก็
น้ำมันลิตรเท่าไหร่เอาน้ำมันลิตรเท่าไหร่เอาดีกว่า
น้ำมันลิตรเจ็ดสิบครับ
น้ำมันจิตเจ็ดสิบบาท ไฟฟ้าไม่มีเขาเขาเขาขาดโอกาส นะครับวันนี้เขาฝึกที่ผาปังเขาฝึกตั้งแต่เผาถ่านฝึกไฟฟ้าไปปักเสาหลักสายเอง วันนี้เขามีโรงไฟฟ้าอยู่บนดอยเขาโดยใช้ถ่านผสมโซลาร์เซลล์
โดยใช้ถ่าน
นี่เขากลางวันเขาใช้ บ้านที่เมืองฟ้ากลางวันใช้อะไร
โซลาร์เซลล์ครับ
กลางคืนใช้อะไร
ใช้ถ่านนี่แหละครับ
ใช้ถ่านในปั่นไฟ
อ๋อแล้วต้องแล้วปั่นไฟแล้วต้องใส่ตลอดไหมถ่านเนี่ย
ไม่ตลอดครับมีถังใส่ไว้เยอะๆ
ถัง
อ๋อ
ครับ
ตั้งขึ้นมาให้มันเดือดโอเค
เขาซ่อมบำรุงเองเป็นดูแลจัดการเอง
อืม แล้วใช้ได้ประมาณหมู่บ้านไอ้ถ่านถ่านนี่มันใช้ปริมาณเยอะไหมอาจารย์
หนึ่งกิโลกรัม
หนึ่งกิโลเนี่ยใช้ประมาณ
ไฟหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมผลิตไฟฟ้าได้เอาอย่าง ศูนย์จุดสี่ กิโลกรัมถ่าน
อ่า
เท่ากับ ศูนย์จุดสามหก ลิตร
อ๋อ
เท่ากันนั่นแหละ ศูนย์จุดสามหก ลิตรกับหนึ่ง ศูนย์จุดสี่อ่ะ
แล้วข้างบนมีบ้านอยู่กี่หลังกันนะเออน้อง
มี มันมีเป็นหย่อมเป็นหย่อม
อ่าอย่างบ้านเราเนี่ย
อืม
อย่างบ้านผมประมาณห้าสิบหกสิบหลังคาเรือน
ก็ใช้แบบนี้เลย
ใช้แบบนี้เลยครับ
โอ้โหเฮ้ยผม
เขาก็เก็บตังค์เองดูแลเอง
โอ้โห
บริหารจัดการเอง
นี่จากต้นทุนที่มีอยู่เดิมพัฒนาต่อยอดให้เข้ากับยุคสมัยวันนี้ต้องใช้ไฟฟ้าแต่แทนที่จะใช้น้ำมันไม่ครับใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่เดิมได้
ทำไมต้องเป็นไผ่ไผ่เนี่ยมันเป็นพืชตระกูลหญ้า
ฮะ
มันเป็นหญ้า
จะ
เพราะว่าไม้ไผ่เป็นพืชชนิดเดียวที่ทางป่าไม้
อนุญาต
อนุญาตให้ใช้ประโยชน์เพราะเป็นหญ้าแล้วเป็นพืชที่งอกออกใหม่ได้ตามฤดูกาลไม่มีไม่มีหมด
อาจารย์นี่มันอะไรครับเนี่ย
อันนี้คือแผนกหนึ่งเป็นอาชีพหนึ่งที่ในชุมชนขึ้นมาเขาเรียกว่าอาชีพช่าง ผมก็เอาสลานี่แหละแต่เอาหลักวิศวะวิศวกรรมเนี่ยมาเพิ่มเติมเขาเขาให้เป็นวิศวกรรมชุมชนทั้งฐานนี่แหละคือเตาอังโล แต่ว่าเป็นเตาอังโลที่ผลิตออกมาแล้วเป็นแก๊สเขาเรียกว่าแก๊ส
และอาจารย์อาจารย์ผลิตเองที่นี่เลย
ผลิตที่นี่เลย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ที่นี่นี่ ครับ
น่าสนใจมากเลย
แล้วก็เอาแก๊สเนี่ยไปทำแทนทดแทน
ไปใช้อย่างอื่น
แอล พี จี ไปทดแทนน้ำมันเชื้อเพลิงสูบน้ำไปทดแทนเครื่องสับเครื่องกลการเกษตรได้หมด แม้กระทั่งรถยนต์ใช้ได้หมดนะครับ
นี่คือโรงที่ผลิต
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าพลังงานและไฟฟ้าเพื่อสังคมตำบลผาปัง
ตำบลผาปังมันคืออะไรใช่ไหม
ฮะ
งงไหม มันคือไฟฟ้าทำเพื่อใช้กันประโยชน์กันในหมู่บ้านเพื่อลดค่าใช้จ่ายบริการสังคมอย่างแท้จริง เป็นสาธารณูปโภคอันหนึ่ง เราเอาระบบจากทรัพยากรฐานชีวภาพเนี่ยเชื้อเพลิงในบ้านเราที่มีอยู่เนี่ย
ครับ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 
มากลับมาใช้ประโยชน์บริการสังคมจากกระเป๋าซ้ายกับกระเป๋าขวา
แล้วนอกจากเห็นว่าอาจารย์นอกจากใช้ถ่านเป็นความร้อนมาเป็นพลังงานไฟแล้วเนี่ย ก็จะใช้โซลาร์เซลล์ด้วยเป็นไฮบริด
ใช่ไฮบริดผสมกัน
โอ้โหสนใจแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวพาไปดูหน่อยที่อาจารย์
ผสมกัน ครับผมครับ โซนนี้เป็นไฟฟ้าชีวมวล
ชีวมวลที่ใช้ถ่าน
ใช้ถ่าน ดูด สตาร์ทแล้วนะสตาร์ทแล้วนะ
อ่า ฮะ ฮะ เห็นไหมครับท่านผู้ชมนำแก๊สตัวนี้นะครับมาปั่นไฟนะครับ นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้คือที่เอาไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์คือ
โอ้โหท่านผู้ชม
เอาไฟฟ้ามาใช้ประโยชน์
เห็นไหมครับ
วิสาหกิจ
พวกอาหาร
อาหารเย็น
ท่านผู้ชมครับ
อาหารแช่แข็ง
พอมีไฟฟ้าไฟฟ้าก็ถือว่าเป็น วิถีชีวิตสมัยใหม่เพราะ
ครับใช่ใช่
พอมีไฟฟ้าสามารถทำความเย็นความเย็นท่านผู้ชมนึกออกไหมครับสามารถถนอมอาหารอะไรก็ได้
ใช่
สินค้าที่จะส่งขายออกไปสำหรับชาวบ้านนะครับผักผลไม้ที่เหลือมาแปรรูปแล้วเก็บในห้องเย็นโอ้โหท่านผู้ชม
นี่พวกอุตสาหกรรมห้องเย็นเห็นแล้ว ค่าไฟฟ้าข้อเดือนหนึ่งบางที่หลายแสนหลายล้านนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับถ้าเขา เอส อี ทั้งหลาย เอส อี หมายถึงว่าวิสาหกิจชุมชนหรือว่าไอ้พวก
อืม
เอส เอ็ม อี ขนาดเล็กที่เกี่ยวกับอาหารแช่เย็นทั้งหลายห้องเย็นส่งไม้ส่งออกอะไรต่างๆนี่นะครับก่อนที่ส่งออกนะคุณมีไฟฟ้าลงไฟฟ้าตรงนี้เล็กๆอย่างนี้นะครับสามสิบกิโลวัตต์เนี่ยสามารถที่จะผลิตห้องเย็นพวกคุณได้สบาย
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
คุ้มค่า ก็ได้เป็นนวัตกรรมณวันนี้นะครับปีนี้มีแผนชัดเจนว่าเราจะเอาถ่านเชื้อเพลิงพลังงานเนี่ยยกระดับไปเป็นถ่านกรองน้ำกรองกลิ่นเวชสำอางทั้งหลายนะครับทำเป็นถ่านเกรดพรีเมียมปิ้งย่างที่เขาเรียกว่า white charcoal เนี่ยนะครับ clean charcoal เนี่ยไม่ใช่ถ่านเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะครับ แล้วก็เอาถ่านมาเป็น synthetic gas แทน แอล พี จี นะเรามีนวัตกรรมของเรานะครับ เรามีเครื่องเรามีเอาอีกว่าวันนี้ผาปังมีนวัตกรรมสำหรับ สำหรับที่จะขยายผลให้ทุกคนเอาไปใช้ได้ มันก็กลายเป็น social lab ของคนบนดอยในภาคปฏิบัติ คนในเด็กนักเรียนคณะวิศวกรรมศาสตร์ที่มาฝึกงานกันที่นี่อะไรเงี้ยนะฮะอันนี้คือมิติพลังงาน
ชุมชนบ้านผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง มีต้นทุนทางวัฒนธรรมประเพณีที่มีอัตลักษณ์โดดเด่นหลากหลายเลยค่ะ ต้นทางทรัพยากรธรรมชาติ นับเป็นหนึ่งในต้นทุนสำคัญที่ชุมชนบ้านผาปังนำมาพัฒนา ต่อยอดจนกลายเป็นชุมชนท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติมาเที่ยวชมค่ะ วันนี้ชุมชนบ้านผาปัง อำเภอแม่พริก จังหวัดลำปาง เป็นหนึ่งในชุมชนต้นแบบที่ทรงคุณค่าและและมากด้วยมูลค่าของจังหวัดลำปางและของเมืองไทย
ช่วงที่สามชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง
พอแผนแผนสมบูรณ์แบบปุ๊บแล้วเราลองทำ ตามแผนที่เราวางไว้สิ implement ยังไงมันก็เหมือนกับปฏิบัติสาธิตมันคืองานวิจัยวิจัยนวัตกรรมสังคมทั้งหมดนะครับ ผมก็เอาไบโอชาเอาภูมิปัญญาเดิมที่เขาเผาเผาไร่เผาอะไรกันเฮ้ยไม่ต้องเผาแล้วเผาแบบเผามาเผาแบบใหม่ ทำเป็นดินไบโอชาขึ้นมาแล้วเอาดินไบโอชาเนี่ยมาผสมปุ๋ยคอกมาผสมอะไรต่างๆขึ้นมาก็กลายเป็นดินไบโอชาแล้วเอาดินไบโอชาไปปลูก ก็ทำให้เพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและเคมีแล้วก็ไม่ต้องใช้และอะไรต่างๆละ มันมันไม่มีอยู่ตั้งแต่เดิมแล้วแต่เราเรารักรักษารักษาไม่ให้เคมีเข้านี่ยากมากๆแต่เราก็สร้างกระบวนการกันนี้ขึ้นมากัน
คุณผู้ชมคะแล้วอย่างที่อยู่ตรงนี้นะคะเห็นได้เลยจากข้างหลังค่ะตรงนี้นะคะเป็นวิถีชีวิตชุมชนของชาวบ้านค่ะที่ที่นี่นะคะอยากจะบอกว่าผักที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนี้ปลอดสารพิษหมดเลยค่ะเพราะว่าชุมชนที่นี่นะคะเขาได้ช่วยกันรณรงค์ค่ะว่าอยากให้ผักที่เนี่ยปลอดสารพิษเพื่อที่จะได้กระจายสินค้าไปให้ผู้ผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยนะคะเพราะที่นี่นะคะอย่างที่บอกว่าปลอดสารพิษถ้าบ้านไหนใช้เนี่ยบ้านนั้นจะไม่ได้รับความร่วมมือจากเพื่อนๆบ้านค่ะ เดี๋ยวหนูจะลงไปช่วยดึงหญ้าออกนะคะ
ก็อยู่ได้อะค่ะ ค่ะเขาพออยู่ได้อะค่ะ แต่ไม่ถึงกับร่ำรวยมากมายค่ะ ปีหนึ่งถ้าทำเยอะก็ได้หมื่นกว่าสองหมื่นอะไรนี่ค่ะ ถ้าทำน้อยก็ได้น้อยอะค่ะ แล้วเราก็มากินข้าวร่วมกันตอนเที่ยงตอนอะไรนี้ก็ มีความสุขดีอะค่ะ
ครับผมมีอะไร
มีปูมีอะไรปลาก็กินได้ปูก็กินได้อะค่ะ มัน ไม่มีสาร สารพิษอะไรอะน้ำประปาน้ำจากภูเขาค่ะทำประปาภูเขาอยู่ข้างบนนะคะ
ก็กินได้เลยไม่มี
กินได้ค่ะ ถ้าว่าเขาพ่นยาพ่นอะไรนี้ค่ะพ่นพวกสาร พวกยาฆ่าหญ้าอะไรเนี่ยประมาณกิโลยี่สิบอะค่ะ ต่างกันเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ มาถอนพวกวัชพืชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราต้องไปนั่งเอาเก้าอี้น้อยๆไปนั่งแล้วก็ ไปดึงทีละต้นละต้นจนกว่าจะหมดอะค่ะ ก็พวกเกษตรเขาจะมาแนะนำทำอะค่ะ ค่ะ เกษตรอำเภอค่ะเขามาสอนทำ อันนี้เราจะทำกินเองขายเองกินเองอะค่ะไม่ไม่ทำเยอะอะค่ะ ทำเฉพาะครอบครัวอะไรนี่ค่ะ
จับตรงนี้ โหไม่จะไม่ไม่จะไม่ซัดตัว ผักออกเองใช่ไหมคะ คุณผู้ชมคะเห็นไหมคะว่าการที่เราจะมาทำตรงนี้แต่ละอย่างเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงแต่อย่างหนึ่งค่ะอย่างที่ได้ตรงจากตรงนี้ก็คือสังคมค่ะเพราะว่าเรานะคะจะได้พบปะกับเพื่อนๆเพื่อนบ้านแล้วก็ได้มาทำกิจกรรมตรงนี้และที่สำคัญค่ะ ผักตรงนี้ก็ปลอดสารพิษด้วยค่ะ เดี๋ยวไมค์ขอช่วยทำผักตรงนี้อีกสักหน่อยหนึ่งแล้วกันค่ะ
ต้องช่วยให้เสร็จนะ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะเนี่ย ทำไมไม่ทำแล้วย่ามาอยู่ตรงที่เดียวกันนะ
ฮะ หาจะหารูปูค่ะ ปูมันอยู่ในรูค่ะ เมื่อก่อนก็เยอะแยะไปหมดอะค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไง
ฮะ
วิธีสังเกต
มันจะมีรูอะค่ะรูเข้าไปแล้วก็ พอเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปูมันจะเข้าไปอยู่ในรูหมดอะค่ะ มันไปจำศีลอยู่ในรูค่ะ ค่ะ ค่ะ ไหนอันนี้รูเล็กไป
รูเล็กไป
นะ ไม่รู้
เรากำลังตามหา
มันอยู่ในป่าถั่วหมดอ่ะ ไหน
ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะมีน้องอยู่ในนี้หรือเปล่า
ค่ะนี่ค่ะ
ไหนคะนี่เหรอ
นี่ค่ะ
คุณแม่ขุดเลยค่ะ คุณพระ ปูเขาเอาไปทำอาหารอะไรได้บ้างคะเวลาที่
เราทำ
เรากำลังหา ปูอยู่เราต้องสับแรงขนาดนี้เลยเหรอคะ
ไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
มีเขียดอยู่ในตัวไก่เลย
แต่มีเขียดแทนนะคะ อันนี้รูที่สองนะคะที่หาซึ่งก็ยังไม่เจอปูแสดงว่าไม่ทำบาปไม่ขึ้นจริงๆค่ะ อ่ะเจอด้วยค่ะ <laughs> เราเราจับอะไรไง
หนีบหนีบหนีบเลย เยอะหนีบ
ว้าวมันหนีบปลาแล้วหนีบหนีบหนูแล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ Youtube เลยอ๋อเราเล่นค่ะรักสัตว์ โอ๊ย ป้อง แม่ก็โดนหนีบเหมือนกันจ้า แต่เราจะไม่จับนะคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูละกันนี่นะคะเมื่อกี้เราขุดเขาแล้วก็เจอเขาจริงๆนี่ค่ะคุณผู้ชมอย่างหลังจากที่เราขุดเมื่อกี้นะคะเราก็เจอตัวน้องแล้วนะคะเห็นไหมคะว่าความอุดมสมบูรณ์ที่นี่เนี่ยเพียบพร้อมขนาดไหนพอไม่มีสารเคมีนะคะระบบนิเวศของธรรมชาตินะคะเขาก็จะทำงานของเขาเองนี่ค่ะแล้วเดี๋ยวเนี้ยแต่เราจับมาแล้วไม่จับค่ะหลังจากที่เมื่อกี้โดนน้องเขาแง้มมือไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะปล่อยเขาไปสู่ตามธรรมชาติค่ะแม่ปล่อยได้เลยค่ะบ๊ายบายขอโทษนะจ๊ะ
จับไหมคะ
เราเองเนี่ยนะครับทำเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปี ปีนี้เป็นครบปีที่ ยี่สิบ เรามีค่าย เรามีแลกแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมชุมชน ไทยอเมริกามาปีที่ ยี่สิบ หกร้อย คนเนี่ยมาอยู่มาอยู่ครั้งละเดือนถึงเดือนครึ่ง แต่รอบนี้จะมาเยอะหน่อย เพราะนี้รอบนี้จะเป็นลุย reunion นี่แหละมาเรียนรู้แบบวิถี แบบไม่ได้เรียนรู้แบบวิถีนะครับมา ผาปังอยู่ยังไงเขาก็อยู่อย่างนั้น เราหนึ่งเดือนครึ่งเนี่ยเขาต้องทำอะไรบ้างแล้วก็มี set up โปรแกรมร่วมกัน กับทางกับทางอเมริกา กลางวันนอนอยู่โรงเรียน กลุ่มนี้นะอยู่โรงเรียนกันนะครับ พอสักบ่ายสามเนี่ย นอนอยู่กลางนานอน อยู่กับชาวบ้านอยู่กลางนาปลูกหอมปลูกถั่วปลูกงาปลูกข้าวอะไรอยู่กับชาวบ้านคุยกับภาษากัน this is ปู this is ปาก็ว่ากันไปไม่ต้องมีไม่ต้องมี verb to be ไม่ต้องมีแกมมแกมมาแล้วอยากคุยเลยคุยกันไปคือใครอยากใครอยากทำอะไรทำอ่ะนะครับ มันมันเปลี่ยนแปลงทุกมิติแหละแต่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเปลี่ยนแปลงทั้งรายได้จากศูนย์ขึ้นไปเป็นสิบห้าล้านต่อปีใช้ไว้ก็มีมากขึ้นคนก็คนที่ออกจากบ้านไปก็เริ่มเข้ามาบ้านคนที่ กลับมาก็มีความสุข ไปอีกแบบหนึ่ง
ช่วงที่สี่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์สรรสร้างเศรษฐกิจชุมชน
ก่อนจากกันในสัปดาห์นี้นะคะ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้เปิดช่วงเวลาประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชน เพื่อโปรโมทสินค้าจากภูมิปัญญาชุมชนของตนเอง ให้กับคุณผู้ชมที่มีความสนใจ และอยากเปิดประสบการณ์การท่องเที่ยววิถีชุมชนที่รักโลก และรักสุขภาพด้วยค่ะ
พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะครับที่ สนใจจะดูแลสุขภาพมิติใช้ผาปังเป็นห้องชาร์จ เป็นแลบชาร์จร่างกายในมิติสุขภาพเรามีไม่ว่าจะเดินจะกินจะอยู่ยังไง มันมีนวัตกรรมที่จะมาช่วยเติมเต็มเราอยู่แบบ คุณจะอยู่แบบสุขความสุขจะเอาสุขหรือสบาย จะเอาความสุขหรือความสบายถ้าความสบาย ผาปังเราก็ทำให้ได้ได้ระดับหนึ่งคือความสบายแต่ถ้าความสุขเนี่ยนะฮะเราทำให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาสุขกับสบายมารวมกันเนี่ย รวมคะแนนเฉลี่ยแล้วคือแปดสิบอัพขึ้นไป อันนี้คือมองมองว่าจะเอามิติไหนเราได้เราเราเราบริการที่นี่มีบริการให้ นะครับอันนี้คือโลกอนาคตที่เรากำลังจะมอง ถ้ามาผาปังเราจะมีฝ่ายเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิอยู่นะครับทางไลน์ก็เบอร์ไลน์เบอร์ตรงศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า เก้า แปด แปด เก้า มีเบอร์กลางอยู่ศูนย์ ห้า สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง
ทางผมและหลานได้พาท่านผู้ชมไปสัมผัส ในสิ่งที่เป็นคุณค่าในแต่ละส่วนละส่วน ทุกสิ่งที่ท่านเห็นที่นี่ล้วนแต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอยู่ในวิถีของคนไทยหนูใหม่เป็นไงบ้าง
ค่ะ นอกจากไมค์นะคะ แล้วก็คุณอาเนี่ยแล้วไมค์เชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูเราในวันนี้นะคะ ต้องชื่นชมแล้วก็แล้วก็ต้องประทับใจในวันนี้แน่ๆนอน เพราะว่าหลายอย่างนะคะ ที่เราไม่ได้เห็นจากที่อื่น ที่นี่ไมค์ถือว่าเป็นต้นแบบอย่างหนึ่งค่ะ ที่สามารถทำให้อีกหลาย ๆ ในชุมชนสามารถทำเหมือนกันได้ เพราะว่าที่นี่นะคะที่เราเห็นสามารถผลิตพลังงานเอง สามารถทำปลอดสารพิษได้และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่สำคัญความน่ารักของชาวบ้านค่ะ ที่ร่วมมือกับอาจารย์ สามารถรณรงค์นะคะทำผักปลอดสารพิษให้กับเป็นเป็นเอกลักษณ์ของหมู่บ้านได้ ถ้าคุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ก็จะเห็นความ สำหรับไม้เรียกว่า perfect มากเลยค่ะที่นี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะที่น่ารักก็คือการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ที่เราอาจจะหาไม่ได้จากที่อื่นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญค่ะ ที่นี่นะคะยังไม่มีคนไทยเข้ามาค่ะคุณอาไมอยากให้คนไทยนะคะ ใครนะคะที่อยากมีประสบการณ์ลองมาใช้ชีวิตแบบนี้นะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะไมแนะนำเลย
ทำให้ ชุมชนผาปังแห่งนี้เขาสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองพัฒนาด้วยต้นทุนของคุณค่า
วิถีไทยค่ะ
วิถีไทย
ครั้งนี้นะคะเราสองคนต้องลาไปก่อนค่ะ ครั้งต่อไปจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวที่ไหน ต้องติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม